สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้ก็กลับบ้านมาก็เลยมาแวะบ่อแถวบ้านสักหน่อยนึงนะครับ นี่ก็มายืนบ่อของฮิตาชินะครับอ่าที่คลิป ก่อนที่ผมมาถ่ายนะครับอ่าก็ประมาณสัป สัปดาห์ไม่ไม่ใช่ครับอ่าเกือบอ่าหนึ่งเดือนได้เลยนะครับตอนนี้ คลิปนั้นที่ผมถ่ายอันนี้ก็หายไปเยอะเลยนะครับ โอ้ทรายสวยๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนี่ นี่ ถ้ามีใครมีร้านวัสดุนะครับแม่เอาไปสต็อกขายนี่โอ้โอเคเลยนะครับ อืมสวยๆนะ ข้างหน้านู้นเมื่อกี้ปากทางเข้าเมื่อกี้ที่ผม อ่าจอดมอไซค์ครับโอ้ตรงนั้นทรายฉาบอืมเนียนเลยนะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายชมนะประเดี๋ยวก่อนจะกลับสักนิดนึงต่อท้ายคลิปให้นะประเดี๋ยว นี่ครับดูแกตอนนะครับ โอ้ สวยๆนะครับนี่แกนา อ่าน่าจะอ่ามี จองแล้วหรือเปล่านะครับเห็นแกคัดมาอย่างดีแล้วนะตอนนี้อ่าสต็อกไว้เดี๋ยวค่อยตักใส่นะครับอ่านี่ก็สิบล้อยังไม่มาเดี๋ยวผม จะ ไปถามดูนะครับอ่าว่า ไปสต็อกหรือว่าเอาไปขายเลยนะหรือว่ายังไง เดี๋ยวต้องรอให้สัก สักคันหนึ่งมาเดี๋ยว อืม โอ้สวยสวยสวยนะครับ น่าจะตักเกือบทุกวันเลยครับตรงนี้นี่นี่ก็หายไปเยอะเลยครับ ถ้าใครจำได้ครับนี่ก็เป็นทางครับที่ผมมาแรกแรกๆครับบ่อนี้โอ้หายเลยแกตัก ออกไปแล้วนะครับเห็นใน TikTok แก อ่าถ่ายนะครับอ่าตักช่วงนี้ก็มีอยู่ครับอ่าผมก็เลยต้องแวะมาหาสักหน่อยนึงดูใน TikTok ส่วน ฝั่งด้านหน้านู้นเดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงครับอ่าว่าแก อ่างมอ่าสุดเจอดินเหนียวหรือยังครับ เอามาดู โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับสวยๆ ไม่ไม่รู้แกขายให้รถนอกหรือเปล่านะครับอ่าถ้ายังไงก็ลองมาเข้าสอบถามได้นะครับ อ่าพิกัดก็แถวตาลีไอนะครับอ่าอันนี้อ่า เดี๋ยวน่าจะตักขายเหมือนกันนะอ่าไม่รู้ครับอ่า ลองเข้ามาหาได้ที่บ่อนะครับอ่าถ้าใครรู้ก็บอกบอกต่อได้นะครับอ่ามาคุยกับเจ้าของ ก่อนนะครับอ่าคนขับนะครับอ่าโชเฟอร์ ว่าขายยังไงนะครับ อืม อืม อันนี้ก็ประมาณอ่ะสี่สักสี่เดือนได้นะครับอ่ะ โอ้ก็โอ้ยังอยู่ตรงนี้ได้อีกนานนะครับผมว่านี่เกือบอ่าครึ่งปียังได้เลยครับ เกือบสิบกว่าไร่ครับแกบอกวันนั้นจำถ้าจำไม่ผิดนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอืม โอ้ นี่ก็อ่ะประมาณช่วง ได้เลยนะครับอ่าลากลูกกับแม่มานี่รับเหมาะอ่า ได้เต็มเต็มพอดีเลย อืม อืมโอ้สวยจริงๆครับนี่กล้องสดเลยนะครับที่ผมถ่ายนี่ดูเอาเองเลยครับโอ้สวยขนาดไหนนะครับ อืม อืมเอาครับเดี๋ยวรอสัก เอ่อแป๊บหนึ่ง ไม่รู้สิบสิบล้อว่าหกล้อมาก็ได้นะสักคันนึงครับเดี๋ยวถามปะกาวอ่ะว่าเขา เอาไปทำอะไรครับไปสต็อกหรือว่าไปขายเลย ยังไม่มาเลย ตอนผมเข้ามาเมื่อกี้ก็ไม่ได้สวนขับรถมาอ่ะอาจจะออกไปนานแล้วเหมือนกันนะผมว่านี่ โอ้ อืม โอ้สวยสวยสวยครับนี่ โอ้ อ่ะหกล้อมาพอดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะไปคุยกับ แกสักหน่อย เป็นยูดีนะครับ เมื่อกี้ก็สอบถามไป อันนี้ก็เป็นเที่ยวแรกนะก็จะเอาสองเที่ยวนะครับรถนอกมาซื้อนะครับ อืม ก็กำลังทำทางอยู่นะครับ ต้องรอสักครู่นะครับอ่ะกำลังทำทางก่อน เดี๋ยวก็จะเอาทรายถมนะครับ สีดำ ว่าจะเอาทราย เนียนได้นะครับ ทรายฉาบนี้นะ อืม เทใส่ประมาณไหนครับอ่าน่าจะ น่าจะไม่แบกครับอ่ะน่าจะเป็นมาตรฐานนะธรรมดา โอ้โหก็ดีเหมือนกันนะโอ้ตรงนี้โอ้สวยๆนะทราย อืม โอเคครับน่าจะ โอ้โห แหมใส่ล้นเลยนะแม่แบก อืม น่าจะเป็นงานชาวบ้านนะครับอ่าถ้าแบก ชาวบ้านก็แบบนี้ครับเอาให้คุ้มครับชาวบ้าน อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบนะถ่ายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืม